ศิลปินคนหนึ่งมากด้วยประสบการณ์
มาหลบอยู่หลังฮ้าน แวบแวบแวบส่องฟ้าแวบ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 
ว้าว มาเจอซุปตาร์แล้วนะครับ พี่แอน
10 กว่าปีที่สั่งสมประสบการณ์มา และศิลปินอีกคนหนึ่ง เป็นศิลปินที่ดาวรุ่งพุ่งแรงของวงการหมอลำสร้างปรากฏการณ์หลายๆอย่างภายในระยะเวลาอันสั้น เมื่อสองคนนี้พี่น้องจะมีโปรเจกต์ร่วมกัน เชื่อว่าเพลงนี้โปรเจกต์นี้ดังเปรี้ยงปร้างแน่นอนค่ะ พี่น้องคะจากที่เมื่อวานนะคะ เราก็จะได้เห็นทางด้านโพสต์ของผู้จัดการซ้อแอนอรดีนะคะว่าเผยออกมาว่าน้องแอนอรดีนะคะ จะได้ร้องเพลงคู่กับคนนี้ งานนี้นะคะทางด้านของผู้จัดการของซ้อแอนอรดีนะคะ ก็ได้อุบไว้ค่ะ ขอให้เป็นทางด้านน้องแอนนะคะ ได้ออกมาพูดเองว่าคือใคร และโพสต์ก่อนหน้านี้ค่ะ พี่น้องก็ได้บอกว่าป๊าดปีนี้แอนอรดีนะคะ ได้ทำเพลงนะคะเยอะมาก และเพลงคู่เนี่ยที่รอคอยอย่างคู่ของซ้อแอนอรดีกับบอสบอยสิริชัย ก็ต้องบอกเลยว่ากระแสมาแรงมากนะคะสำหรับกระแสเพลงคู่ของทั้งสองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังการถ่าย MV นะคะ แล้วก็การถ่ายทั้ง MV ของเพลงแล้วก็ทั้งไปอัดเสียงนะคะ คือแฟนคลับ FC นะคะ หมอลำติดตามกันเยอะมากสำหรับเพลงนี้ แต่พี่น้องคะที่เป็นกระแสล่าสุด อย่างที่พ่อแม่พี่น้องได้เห็นกันนะคะ ในคลิปของหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ได้ลงคลิปนะคะถึงน้องแอนอรดีนะคะ ได้ร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้องบอกนะคะว่าก่อนว่าแอนอรดีก็คืออดีตนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพง และตอนนี้ปัจจุบันน้องอุ๋งอิ๋งก็อยู่ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เหมือนกับรุ่นพี่กับรุ่นน้องมาเจอกัน และทั้งสองคนพี่น้องต้องบอกเลยนะว่ากระแสคือแรงแล้วก็แฟนคลับนะคะ ติดตามกันเยอะมากสำหรับสองคนนี้นะคะ และเมื่อทั้งสองคนมาเจอกัน น้องแอนร้องเพลงน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งก็ร้องเพลงของพี่แอนอย่างเพลงแวบๆนะคะ พี่น้องเสียงทั้งคู่คือเป็นเอกลักษณ์มาก เอาพี่น้องสาวสีก็ได้อ่านอยู่คลิปหนึ่งเด้ว่าสาวสีก็อยากเห็นว่าทั้งสองคนนะจะร้องเพลงด้วยกัน และยืนอยู่บนเวทีเดียวกัน อย่างที่เราเห็นหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ คนนะคะ มารับเชิญบนเวทีสาวน้อย อย่างน้องยูกิเองนะคะ ก็เป็นเรียกได้ว่าดาวนะคะของหมอลำเหมือนกันถึงน้องนะคะ จะย้ายสายงานไปอยู่ที่ค่ายอินดี้นะคะ อย่างค่ายไหทองคำแต่ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของหมอลำค่ะพี่น้อง และนะคะ ในครั้งนี้เราอาจจะได้เห็น น้องแอนและน้องอุ๋งอิ๋งได้ยืนบนเวทีเดียวกัน หรือ อย่างที่หนุ่มโจนะคะ ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องได้บอกว่าอาจจะมีโปรเจกต์ดีๆสำหรับแอนอรดีและอุ๋งอิ๋ง งานนี้ก็คือออ แล้วก็ออเหมือนกันพี่น้องแอนอรดี แล้วก็อุ๋งอิ๋งนะคะ ก็เนี่ยสาวสีก็เคยได้บอกอยู่ว่าอยากเห็นอีหลีพี่น้องอยากเห็นนะคะ ทั้งสองคนนะคะ ได้ขึ้นร้องบนเวทีด้วยกันหรือเนี่ยยิ่งเป็นเพลงที่เป็นโปรเจกต์ของทั้งคู่แล้วนะคะ บอกเลยเพลงนี้ดังแน่นอน ดังแน่นอนแล้วก็ติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งมาแรงใน YouTube ประเทศไทยแน่นอน รับประกัน confirm ด้วยฐานแฟนคลับนะคะของทั้งสองวงไม่ว่าจะเป็นใจเกินร้อยนะคะ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้พี่น้องปังเกินต้าน งานนี้นะคะบอกคำเดียวนะคะว่า เพลงนี้จะต้องเป็นเพลงที่ดังที่สุดในของหมอลำแน่ๆนะคะ และเรานะคะก็จะได้เห็นค่ะพี่น้องความน่ารักนะคะของทางด้านน้องแอนนะคะ ที่มีต่อทางด้าน หนุ่มโจก็คือผู้บริหารที่เคยอยู่ด้วยกันมา แล้วก็ น้องแอนได้พูดตลอดค่ะว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นอีกวงหนึ่งที่ แอนอรดีนะคะได้ไปอยู่แล้วก็ได้มีชื่อเสียงมาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงและทางด้านของหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะก็ได้แต่งเพลงนะคะ แล้วก็เป็นเพลงของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยอย่างแวบๆเนี่ยก็คือเป็นเพลงของค่ายนะคะ ก็ น้องแอนก็ทำให้น้องแอน แล้วก็เพลงนี้ก็คือกระแสดีมากค่ะสำหรับแอนอรดีก็ บอกเลยนะคะว่าเป็นนางเอกหมอลำสุดฮอตแล้วก็ผันตัวเองนะคะมาทำวงอรดีแบนด์นะคะ และตอนนี้ก็เป็นข่าวดีนะสำหรับใจเกินร้อย เพราะว่าซอแอนอรดีได้เข้ามาเป็นผู้บริหารเต็มตัวค่ะพี่น้อง และการโชว์ที่มี แอนอรดีรับเชิญในใจเกินร้อยเนี่ย จะได้เห็นซอแอนหรือน้องแอนนะคะใส่ชุดเพชร ขึ้นลำตอนรำเรื่องด้วยทุกเชิญทุกวันที่มีรับเชิญ สำหรับพี่น้องที่คิดฮอดแอนอรดี ในชุดเพชรในการร้องการรำก็จะได้เจอในซีซั่น 8 ของใจเกินร้อยนี้เลยนะคะพี่น้อง และทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ตอนนี้ก็คือได้เห็นน้องอุ๋งอิงค่ะพี่น้องในเวอร์ชั่นมินิสาวน้อยและก็สาวน้อยเข้าผับ และได้เห็นพัฒนาการของน้องค่ะพี่น้องก็คือน้องได้มี ร้องเพลงก็เป็นจังหวะที่มันๆทั้งนั้นเนาะพี่น้องก็ต้องมีเต้นมีโยก แต่ว่าน้องอุ๋งอิงพี่น้องเฮ็ดออกมาได้ดีเลยนะคะสำหรับน้องก็คือเต้นได้เบาแต่ได้ใจคนดู ได้ใจคนดูทั้งประเทศไปเลย ขนาดเต้นเบาๆพี่น้องแล้วค่ะคิดภาพในอนาคตเนาะ สำหรับน้องอุ๋งอิงแล้วก็คือเข้ามาไม่กี่เดือนยังมีแฟนคลับหลายขนาดนี้แฟนคลับให้การ แบบสนับสนุน support อีหลีพี่น้อง ขนาด 6 เดือนยังมีชื่อเสียงขนาดนี้แล้วให้คิดเบิงพี่น้องคิดเบิงว่าอนาคตต่อไปของน้องค่ะ ที่น้องจะได้สร้างประสบการณ์ให้ตัวเอง น้องจะดังได้อีก มากเลยนะคะเชื่อแบบนั้นเลยนะคะเพราะว่าด้วยเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะตามรอยพี่แอนอรดีมานะคะแต่พี่น้อง สำหรับโปรเจกต์นี้ต้องรอติดตามเลยค่ะสาวสีเสือในสมองของนักปั้นมือทองสมองเพชรอย่างหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงและทางด้านบอสบอยสิริชัยนะคะที่แบบ แต่งเพลงออกมาแต่ละเพลงนะคะอย่างเพลงที่แต่งให้ ภรรยาเพลง ของซอแอนอรดีนะคะก็แต่งออกมาได้ดีมากนะคะสำหรับผู้บริหารทั้งสองคนแล้วสาวซีกะเชื่อมั่นค่ะพี่น้องเชื่อมั่นในความคิดและนะคะโปรเจกต์ของผู้บริหารทั้งสองที่จะได้ทำร่วมกัน และสาวสีก็ขอ confirm เลยว่าเพลงของทั้งคู่นะคะต้องติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งมาแรงใน YouTube ประเทศไทย ต่อให้วันนั้นจะมีกระแสอะไรก็ตามแต่กระแสนี้ต้องแรงมากแน่ๆด้วยฐานแฟนคลับ FC ของทั้งสองวงและทางด้านของซอแอนอรดีนะคะที่มากด้วยประสบการณ์และทางด้านน้องอุ๋งอิงนะคะที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะคะ FC ก็คือเยอะมากทั้งสองคน อยากให้มีโปรเจกต์นี้จริงๆอยากเห็นอีหลีพี่น้องอยากได้ยินได้ฟังอยากได้ฟังเป็นบุญหูแม่พี่น้องอยากได้เห็นจริงๆกับศิลปินทั้งคู่ที่จะมีโปรเจกต์ร่วมกันสำหรับ2วงนะคะทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงและใจเกินร้อย FC แฟนคลับรอลุ้นได้เลยอีกไม่นานเสียบออีกไม่นานแน่ๆพี่น้อง รอดูเลยนะคะว่าถ้านะคะบอโจได้เกินมาแบบนี้แล้วอีหลีพี่น้องมีแน่นอนสำหรับบอโจแล้วนะคะมีแน่นอนนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็มาส่งข่าวนะคะดีๆของวงการหมอลำที่จะมีโปรเจกต์ยักษ์เกิดขึ้นแน่นอนค่ะแต่ว่าค่ะกะพี่น้อง FC หลายท่านหลายคนก็คงสิเห็นคลิปของทางด้านหนุ่มโจนะคะได้ลงคลิปไปแล้วล่ะแต่ก็อยากมาบอกถึงความรู้สึกของเจ้าของแม้ว่ามันเป็นอะไรที่เราเนี่ยต้อง รอเลยสำหรับโปรเจกต์นี้เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าเพลงนี้จะต้องออกมาดีแล้วก็ออกมาดังแน่ๆค่ะสำหรับเพลงของแอนอรดีแล้วก็อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะยังไม่มีไกด์เพลงค่ะพี่น้องแต่มีเกริ่นออกมาแล้วต้องออกมามีแน่ๆสำหรับโปรเจกต์ยักษ์ค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย